โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ ESTAILEV นะครับ จากงานค่ายของ Orange นะครับ นี่ เดี๋ยว Orange Cat Industry นะครับ ก็ตัวนี้ ESTAILEV หรือ ESTAIL นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกกันแล้วกันนะครับ ตัวหุ่นนะฮะ สูงประมาณ 22 เซนติเมตรนะฮะ จากตัวหุ่นนะฮะ ไม่ได้นับแพ็คด้านหลังรวมไปนะครับ ก็ รวมๆทั้งหมดก็คือจะมีแพ็คด้านบนนะครับ เป็น GIFT นะครับ มีโล่นะครับ มีปืนนะครับ มีขวานนะครับ แล้วก็ ตัวของ บาซูก้านะครับ ซึ่งเรียกว่า Fire Lance นะฮะ ก็มีลูกเล่นในการ ดึงเข้าดึงออกอะไรได้นะครับ ก็มีกระสุนมาให้อีก 2 ชิ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถใส่รังกระสุนได้แต่ว่า ของที่เขาให้อ่ะมันมีมาแค่ 2 ชิ้นนะครับ ตัวมือนะฮะ ก็จะมี 2 คู่ 3 รูปแบบนะฮะ ก็คือมือกำแบบถืออาวุธนะฮะ มือแบนะครับ ตามนี้นี่ แล้วก็มือกำสนิทนะครับ ซึ่งจะใช้ในการ ถอดเข้าถอดออกนะครับ นี่ แต่ว่าตัวหลังมืออ่ะมันมีมาให้แค่ 2 คู่ไง ก็เลยมันเป็น 2 คู่ 3 แบบนะครับ ตามนี้ไป แล้วก็มี part ชิ้นใสนะครับ สำหรับเปลี่ยนกับการใช้เป็นลูกเล่นLED ซึ่งจะใช้ถ่าน CR311 นะครับ ถ่านจะเป็น CR311 ซึ่งในคู่มือจะมีบอกอยู่ ใน ช่วงท้ายนี่ CR311 นะครับ ก็จะเป็น ถ่านที่เป็นแท่งยาวๆนะครับ ซึ่งเอาไว้ใส่กับตัวจอยของตัวคอนะครับ แล้วก็ มันจะมีจุด ตาม รูปแบบชิ้นใสก็คือจะเป็นชิ้นของดวงตาแล้วก็หัวนะครับนี่ ในส่วนของ part ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งผมสั่งถ่านไปแล้ว หาแถวนี้ไม่มีก็เลยสั่งไปที่ Lazada นะครับ แล้วก็ ในตอนต้นของคลิปเปิดกล่องนะฮะผมบอกว่า มันไม่ได้บอกว่าในแต่ละส่วนน่ะใช้แผงอะไรมาประกอบ จริงๆเขาบอก นี่เขาเขียนอยู่ตรงนี้ผมพลาดเองนะฮะ ก็คือใช้แผง A แผง B แผง C แผง D E G M อะไรเงี้ยในการต่อของ part ชิ้นเอวนะครับ ส่วนอื่นๆเขาบอกหมดเลยนะครับ ผมพลาดเองนะฮะ อันนี้ขออภัยด้วย แล้วก็จริงๆเขาบอกตั้งแต่หน้าแรกนี้เลยนะครับ ว่าหัวเนี่ยใช้แผงอะไรนะ body ใช้แผงอะไรนะตัวแขน ใช้แผงอะไร นี่เขาบอกหมดนะฮะ นี่ ตัวขานะครับใช้แผงอะไรนี่ เอวแผงอะไรตามนี้นะครับไล่มาเรื่อยๆคือเขาบอกบทนะฮะแต่ผมพลาดเองอันนี้ขออภัยขอแก้ไขในคลิปรีวิวนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนของ ดีคอน้ำนะครับก็ยังไม่ได้ใช้แล้วก็แผ่นใหญ่มากๆนะครับคิดว่าในอนาคต ถ้ามีเวลาจริงๆในการทำสีนะฮะ คือตัวนี้อาจจะทำสีนะครับเป็นสีอื่น สีน้ำเงินมันดีนะสำหรับผมนะดีเลยนะครับก็อาจจะทำสีอื่นที่ให้มัน ติดตัวของดีคอน้ำเนี่ยให้มันแบบเด่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะตัวนี้คร่าวๆตามนี้มีฐานมาให้ด้วยแล้วก็ ตัวของ Part Effect Beam Saber part ชิ้นใสสีฟ้าสวยงามนะครับหล่อมาดีมากไม่มีคลื่นไม่มีฟองอากาศอยู่ในนี้เลยนะครับแจ๋ว แล้วก็ชิ้นใสอื่นๆก็จะเป็นที่ติดกับตัวโล่ มาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะฮะจุดขยับกันแบบใกล้ๆของตัวหุ่นกันเลยดีกว่าครับผม โดยที่ตัวหุ่นนะฮะมีความสมดุลดีนะครับอันนี้คือตัวหุ่นแบบเปล่าๆเลยนะครับจะเห็นว่า part อุปกรณ์นี่แบบเต็มมากนะครับรวมถึงฐานรวมถึงแพ็คหรืออะไรก็แล้วแต่ part ปกติถ้าคุณจะซื้อหุ่นหลังจากล็อตนี้ที่ไม่ full package นะคุณก็จะได้โล่ได้ดาบนะครับ แล้วคุณก็จะได้ปืน นะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นกล่องถ้าไม่ใช่ full package ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะขาย full package ไปตลอดหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นแค่ล็อตแรกอย่างเดียวนะครับซึ่งผมตอบไม่ได้นะฮะแต่ว่าตามในข้อมูลที่ได้มาก็คือ ไอ้ full package อ่ะ เขาจะให้ Fire Lance เพิ่ม เขาจะให้ขวาน เพิ่ม และเขาจะให้ part GIFT เพิ่มนะครับนี่คือ part ของ GIFT เทียบกับตัวหุ่นนะฮะ นี่ part ของ GIFT เทียบกับตัวหุ่น นะครับ อันนี้คือที่เขาให้เพิ่มนะครับ ฉะนั้น ตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีหลายๆคนถามว่าถ้าไม่มีพวกนี้หรือไปซื้อรถหลังหรืออนาคตหลังจากนี้อนุมานเอาเองว่าคุณจะได้เท่านี้ก็คือตัวหุ่นตัวโล่ดาบแล้วก็ปืนนะครับตามนี้นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับ แล้วก็ ข้อควรระวังอะไรต่างๆของตัวหุ่นกันเลยดีกว่า สำหรับตัวหุ่นของ ESTAILEV เนี่ยความรู้สึกในการต่อบอกเลยว่า ประทับใจแบบมากๆจนอยากจะแบบของานชิ้นถัดไปของค่ายนี้ได้เลยได้ไหมอ่ะเพราะว่า เนื่องจากตอนเปิดกล่องนะครับผม ดูจากเนื้องานของพลาสติกแล้วผมปรามาสมันไว้เยอะนะครับว่าอาจจะต้องเจ็บนิ้วนะครับแต่ปรากฏว่า ตัวนี้ต่อออกมาแล้วไม่มีความเจ็บนิ้วอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนึกว่าต่องานลุงด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็จุดประกบอะไรต่างๆถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะไม่ได้เรียกว่าดีนะยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่า ประกบ ชิ้นง่ายมากง่ายแบบลื่นปื๊ดนะฮะ แล้วก็การหล่อพลาสติกทำดีมากๆนะครับไม่มีครีบไม่มีคลื่นนะฮะเอามาดูดีๆแล้วเนี่ย ถ้าชิ้นสีดำเราจะมองเห็นคลื่นอะไรมากมากพอสมควรแต่ทีเนี้ยชิ้นอื่นๆโอ้โหอย่างดีนะฮะแล้วก็ด้วยความเป็นหุ่น super robot นะฮะความเป็นเหลี่ยมความเป็นมุมนี่มันดูแบบดูดีนะฮะลงตัวนะครับ มีอันนึงที่ต้องบอกกับทุกคนเลยว่า ต้องระวัง ก็คือส่วนนี้ ในส่วนของตัวจอยตรงชิ้นดำตรงนี้เนี่ย มันแน่นมากเวลาเราบิดแขนคุณจะเห็นไหม ซ้ายขวาเนี่ยเป็นชิ้นขาวๆเนี่ยเห็นไหม นี่ ขึ้นฝ้านะฮะฉะนั้นผมจะไม่บิดเล่นตรงนี้แล้วนะฮะ ผมจะไม่งอ ข้อศอกในจังหวะที่2นะครับ คือมันแน่นมากเป็นชิ้นที่แน่นมากนะครับ ฉะนั้นผมจะบิดแค่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ผมจะบิดแค่ข้างบนที่เป็นวงแหวนนะครับแต่ผมจะไม่งอข้อศอกในจังหวะนี้เพราะว่า ตรงนี้ แน่นมากๆนะครับฉะนั้น ใครเอาไปเล่นระวังด้วยนะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นไงบิดไปบิดมาอาจจะแตกหักโดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะแต่ว่าเผอิญว่าผม ยังไงดีถอดชิ้นแขนมาดูเล่นๆอ่ะเจอเลยนะครับเป็นทั้งสองข้างนะครับ เป็นทั้งสองข้างอ่ะ นี่เห็นไหมขึ้นฝ้าอย่างนี้เลยนะครับ part ชิ้นมันแน่นมากนะฮะ ระวังไว้ด้วยนอกนั้นก็ถือว่าทำได้ดียอดเยี่ยมนะครับแล้วก็อยากจะต่ออีกนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเนื่องจากว่าตัวหุ่น เป็นหุ่นที่ค่อนข้างหนักและเขาทำเข่ามาเป็นวงแหวนแบบข้างบนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นวงแหวนนะ เขาทำเข่ามาเป็นวงแหวนทำให้จุดรับน้ำหนักของเข่าเนี่ยไม่ดีแต่จริงๆมันยืนได้อะไรปกติแต่ว่าถ้าเราจะเล่นในการทิ้งน้ำหนักเนี้ยมันจะไปแล้วเห็นไหม คือมันหนักมากนะฮะเนี่ยไปละ เดี๋ยวผมปล่อยนิ้วนะไปละเห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นวงแหวนนะครับ ด้านในก็คือตรงข้างล่างเนี่ยจุดนี้เป็นวงแหวนข้างใน แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือ จุดขยับขาเนี่ยมัน3จังหวะนะฮะ1 2นะครับแล้วเดี๋ยวข้างบนนี้อีก ต้องไปให้สุดอ่ะ3นี่เห็นไหม3จังหวะแต่เวลาเก็บก็ต้องเก็บข้างบนก่อนนะฮะ1 2 3นะฮะ นี่ ตรงเนี้ย ขยับได้อีกต่างหาก นะครับ เรามาดูจุดขยับที่หัวกันเลยดีกว่าครับสำหรับชิ้นหัวนะฮะแยกสีมาแบบดีมากๆเลยนะครับ ก็ เป็นจุดขยับที่แบบ แน่นนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบยังไงดีล่ะไม่ได้ติดดีไซน์มากจนเกินไปนะฮะ หมุนได้ไปมาโยกขึ้นโยกลงนะครับหน้าตานี่ยังหล่อเลยนะฮะ ตัวของไหล่นะครับก็ขยับขึ้นลงได้นะครับ part ชิ้นสีขาวตรงนี้นะครับก็ขยับได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวของแขนเนี่ยมันสามารถดึงออกมาได้นะฮะนี่ดึงออกมาได้นะฮะ แล้วก็เก็บเข้าไปข้างในได้ คือถ้าใครได้ดูใน speedbuild นะครับ จะเห็นนะครับว่ามันมีกลไกอยู่ในช่วงของหน้าอกด้านบนด้านในนะครับ ก็ทำให้ยืดแขนอย่างนี้ได้นะฮะ เพิ่มจุดองศาในการขยับของแขนนะครับ แน่นหนาดีนะฮะ ตัวของแขนตัวของมือนะฮะ ก็เป็นบอลจอยที่ติดแน่นดีนะครับ แล้วการถอดมือนะฮะ ทำได้ง่าย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าชิ้นส่วนเนี่ย มันประกบแบบค่อนข้างจะดีเลย ในการดึงเข้าดึงออกเนี่ย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น มันเรียกว่าอีกนิดเดียวอ่ะ จะหลวมเลยนะฮะ แต่ว่ามันพอดีทำมาได้พอดีนะฮะ ตัวไหล่ชิ้นที่เป็นสีขาวตรงนี้ขยับได้นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ ตัวแพ็คนะครับ ก็ขยับได้ไปมานะครับ เป็นบอลจอยนะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วแต่เราจะ ทำมุมทำองศาของเรานะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ก็ขยับได้นะครับ นี่ ถ้าติด decal นี่จะแจ๋วมาก ตัวกระโปรงเนี่ยขยับได้หมดเลยนะครับทั้งหน้าหลังซ้ายขวานะครับ แล้วก็กระโปรงหน้าเนี่ยองศาของเขาอ่ะมันจะอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งแบบเจ๋งนะครับทำมุมองศาแบบดีมากนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวเท้านะครับ ก็จะเป็น บิดไปมานะครับ แล้วก็ก้มขึ้นก้มลงได้แบบปกติ จะเห็นว่าลวดลายที่เขาทำเนี่ย จริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวนะฮะ มันเป็นหลายชิ้นซ้อนทับกันประกบนะ อันนี้เป็นชิ้นใหญ่ คือแบบมีซ้อนด้านในอีกนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่างานประกอบทำได้ดีนะฮะ ช่วงเอวนะครับ ก็ก้ม เงยนะฮะ แล้วก็โยกซ้ายขวาอย่างนี้ได้ นี่ แล้วก็หมุนนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ เล่นประทับใจนะฮะ นี่ เฉพาะตัวหุ่นนี่มีอะไรให้พูดถึงเยอะเลยนะ ต่อมาเรามาดู part ของโล่นะฮะ แล้วก็ตัวดาบ แน่นอนตัวดาบมันสามารถ เก็บที่โล่ได้นะครับ ลูกเล่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ว่าตัวดาบนี่ ชิ้นยาวนะครับ ส่วนของโล่นะฮะ เป็น part ชิ้นใส นะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กนะครับ ซึ่งสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ 3 จุด แต่ว่าข้างบนข้างล่างเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะหลวม แล้วก็ใช้ตรงกลางดีแหละ ก็คือการ โล่เนี่ยมันมีลูกเล่นในการดึงเข้าดึงออกนะครับ นี่ ระวังเลยนะ ชิ้นใสค่อนข้างเปราะบาง แล้วก็ สไลด์อันนี้ ก็เป็น3ท่อน3จังหวะ ทีนี้ ถามว่าติดแม่เหล็กมันโอเคไหมสำหรับผม ผมว่า ต้องลองดู เดี๋ยวทำให้ดู ซึ่งตัวแม่เหล็กเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ลึกเกินไปหรือเปล่านะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ แล้วก็ มันจะมี ร่องตรงนี้เป็นเหมือนตัวล็อกอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้ซึ่งตัวร่องล็อกเนี่ยทำให้เราสามารถหมุนโล่นะฮะ ไปในทิศทางต่างๆได้นะครับ ว่าเราจะให้โล่มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ทีนี้ดูดยังไงก็ตามนี้เขย่าเขย่าเขย่า แต่จริงๆสกิดมันก็หลุดอยู่แล้ว ขอแรงหน่อย ตามนี้นะครับ ก็ แรงดูด ถือว่าโอเคนะครับถ้าเราไม่ได้ไปสกิดอะไรมันมากมายนะครับมันก็จะอยู่ตัวของเขานะฮะ ตามนี้นี่ ชอบนะลูกเล่นแม่เหล็กนะครับ Fire Lance เราดูแล้วเรามาดูตัวของ part ปืนนะฮะ ก็จะมีลักษณะที่ เป็น2ชิ้นใหญ่ประกบนะครับแล้วก็จะมีชิ้นใสนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ลูกเล่นไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่ว่ารูปร่างเนี่ยสวยดีแล้วก็เป็นปืนที่ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ต่อไปก็ขวานนะครับ ก็2ชิ้นประกบเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดท้ายไว้ตรงนี้นะฮะ ขวานนี้ก็มีความสูงมากกว่าตัวหุ่นอีกนะ นี่ ชิ้นที่ใหญ่ ต่อไปก็คือ part นะครับที่เรียกว่าน่าจะขาดไม่ได้เลยที่เป็นจุดเด่นของตัวนี้ที่ทำให้ตัดสินใจในการซื้อเพิ่มซื้อแน่นอนนะฮะก็คือ ตัวของ GIFT นะฮะ ซึ่ง ก็จะติดกับตัวก้นนะครับเราก็ถอด มันจะมีถอด part ชิ้นสีดำตรงนี้นะฮะนี่ แล้วก็เอามาติด ที่ตัวก้น ติดไปแล้วก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เมื่อติดกับแพ็คเนี่ยแน่นอนนะครับผมว่าไม่ว่าจะหุ่นตัวไหนอาจจะยืนลำบากแต่จริงๆมันยืนได้นะ มันยืนได้ด้วยตัวของมันเองก็เพียงแค่ว่า จัดสมดุลให้เขาหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวฐานเนี่ยมันค่อนข้างจะธรรมดานะฮะก็คือมีฐานนะครับแล้วก็มีแกนนะครับก็สามารถเสียบที่ตัวตูดได้เลยนะครับไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับสำหรับตัวฐาน แต่ว่าก็ไว้สำหรับทำเป็น action กลางอากาศอะไรเนี่ยก็ได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ GIFT เนี่ย มันจะมี ลูกเล่นในการพับอะไรไปมานะครับซึ่งฟอร์มตามคู่มือมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ball joint มันหลุด โอเคนี่ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวที่ เก็บตัวของด้ามดาบที่เป็นตัวเหมือน beam saber นะฮะ ถอดออกมานะครับ แล้วก็ เอามาติด กับ part effect แบบนี้โอ้โหแบบบอกเลยว่า เท่นะฮะสวยงาม ก็สรุปโดยรวมนะฮะสำหรับ ESTAILEV เนี่ยคือเป็นโมเดลที่ประทับใจแบบมากๆนะครับ เนื่องจากทั้ง ราคานะครับที่ถูกเลยนะฮะ 1,450 บาทนะครับแพ็กเกจดีไซน์ที่มาแบบกล่องหูหิ้วแบบเดียวกับ Perfect Grade เลยนะฮะ ชิ้นงานการประกบนะครับ ดียอดเยี่ยมนะครับ ใช้เวลาในการต่อไม่นานนะฮะตัวนี้ถึงแม้ว่าผมจะต่อไป ถ่ายคลิปไปนะครับ ก็ใช้เวลาต่อแค่คืนเดียวนะครับ เท่านั้นนะฮะต่อประมาณ 3-4 ทุ่มนะฮะตี 3ก็เสร็จแล้วนะฮะ คือตัวนี้แบบ อย่างที่บอกอยากจะต่องานชิ้นถัดไปของค่ายนี้แล้วครับ คือมันดีมากๆนะครับ มีลูกเล่นของแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ในล็อตของ Full Package ก็มีของแถมมาให้นะครับโหแบบดีเลยมีดีคอน้ำที่เป็นแผ่นใหญ่คือแบบ กล่องนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าอวยเลยแหละนะฮะก็ ถ้าเจอก็ซื้อเลยนะฮะไม่ต้องคิดมากนะครับ ตัวนี้แบบ เชียร์เต็มที่นะฮะแล้วคุณจะได้ประสบการณ์แบบใหม่ ในการต่อหุ่นโมเดลที่แบบโอ้โหมันไปไกลขนาดนี้แล้วหรือนี่นะฮะหรือไม่ก็ โอ้โหทำไมมันถูกจังอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดอันนี้มันน่าจะเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมก็ เป็นงานจีนที่ สนับสนุนกันได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปรีวิว ESTAILEV นะฮะ Orange Cat Industry นะฮะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่อาจจะยังไม่ตัดสินใจซื้อพอมาดูรีวิวนี้แล้วก็ อาจจะทำให้แบบ นั่นแหละตัวนี้แหละซื้อดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าไม่ซ้ำเดี๋ยวจะมาตอบนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม